สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยครับ มาตัก ลูกรังใส่รถพ่วงครับ รถพ่วงมาเทหินคลุกให้ก็เลยตักลูกรังออกไปด้วย ก็ยังอยู่กับเจ้า สามศูนย์ศูนย์ จี ซี Next Gen เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ควบ สองตำแหน่งอีกแล้ว นี่ครับเกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช แล้วก็ แมคโคร แคท สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen <laughs> ก็จะได้ไม่เสียเที่ยวครับเอาหินคลุกมาลงแล้วก็เอา ลูกรังที่เหลือในการ ทำถนนลาดยางออกไปด้วย หนักมาหนักไป กี่ตักเนี่ย วันนี้ก็ควบสองตำแหน่งครับนี่เกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช คนเดียว เอาไปเลย ค่าแรงเนาะเนาะ <laughs> ค่าแรงเนาะเนาะเอาที่ไหน <laughs> เอากี่ตักยานพดบอกมา จารย์พจน์ขึ้นมาควบคุมเองเลยครับ หลังกระบะ บนกระบะ เดี๋ยวดูเอากี่ตัก โยมันตัก อยู่ติดมันตัก อยู่ติดมันตัก ว้า ได้จะนับเหรอ <laughs> อีกสี่ห้าตักอีกครับจารย์พจน์บอกเออจัดไป โอ้ลืมว่าเขาแกให้เรียกมิสเตอร์พจน์แกบอกว่าอย่าเรียกจารย์พจน์ มิสเตอร์พจน์ครับ เอาเก็บไว้อีกหนึ่งตักเอา อีกหนึ่งตักก็พอครับ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี่ พ่อยกนิ้วโป้งให้ด้วย